สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาทำดอกจอกครับเพื่อนๆทำแบบง่ายๆวัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างครับเพื่อนๆเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยครับผม ก็มีแป้งข้าวเจ้าครับเพื่อนๆ แป้งมันครับ งาดำครับ ปูนปูนขาวครับ ไข่ไก่ครับ น้ำตาลครับ น้ำมันครับใส่เพื่อไม่ให้ ดอกจอกเราอมน้ำมันครับเพื่อนแล้วก็มีน้ำหัวกะทิครับ วัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้แหละครับเพื่อนๆเรามาดูวิธีการผสมแป้งกันเลยครับผม ตักใส่แป้ง แป้งมันครับ น้ำตาลครับ คนๆครับ หัวกะทิครับ น้ำปูนครับ น้ำมันพืชนิดนึงครับ ไข่ไก่ครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เราคนส่วนผสมของแป้งเข้ากันดีแล้วเรามากรอง ให้เศษแป้งของเราที่คนไม่ แตกตัวดีครับเพื่อนๆมันจะมีแป้งเศษเล็กๆอยู่ครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เม็ดงาลงไปเทียละนิดนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ เวลาเราใส่เยอะไปเดี๋ยว เม็ดงาจะอมแป้งครับมันจะพองตัวครับเราใส่พอเท่านี้ก่อนเราค่อยเติมเรื่อยๆครับเพื่อนๆเรามาลงมือทอดกันเลยครับเพื่อนๆก่อนจะทอดเพื่อนๆเอาฟิล์มของเรานี้แช่น้ำมันไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆแช่จนน้ำมันนี้ร้อนเดือดดีแล้วนะครับเราเอาฟิล์มของเราขึ้นมามาชุบกับ ที่ชับมันแบบนี้ถ้าใครไม่มีก็เอาเช็ดสู้เหมือนกับผมนี้ก็ได้นะครับครับแล้วก็เอามาจุ่มตรงแป้งครับจุ่มไม่ต้องจุ่มให้มิดนะครับเพื่อนๆเก็บมิดครับ เหลือไว้ตรงปลายของ ของฟิล์มครับแล้วเราก็เอามาจุ่มลงกับน้ำมันครับเพื่อน นี้เราเอาจุ่มลงแค่นี้นะครับไม่ต้องจุ่มลงมิดนะครับแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าไปนะครับเพื่อนๆแล้วเขาก็จะหลุดออกเองครับเพื่อนๆต่อไปเราก็แช่อันนี้ไว้เราก็เอา อีกอันหนึ่ง มา ซับแล้วก็จุ่มลงไปทำเหมือนเดิมครับเพื่อนๆไม่ต้องจุ่มให้มิดนะครับเกียบมิดครับแล้วก็เอา มาจุ่ม แบบนี้แล้วก็เขย่า แล้วเขาก็จะหลุดออกเองครับเพื่อนๆเราก็ แช่ ฟิล์มของเราไว้ กระทะเราเล็กไปครับวันนี้ พอไม่มีน้ำมัน เดือดเราก็กลับด้านได้เลยนะครับเพื่อนๆนี้น่าจะสุกเรียบร้อยแล้วครับเราก็เอา มาคว่ำไว้กับ กับถ้วยครับเพื่อนๆ กลับด้าน กดลงไปแบบนี้ก็ได้ให้เขาแผ่นแผ่น ขยายออกนะครับเรากดกดกดลงไปแบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วเราก็เอาขึ้นมาไว้ ให้เขาเป็นบานๆออกแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆดอกจอกของเราครับ ทำง่ายเพียงนิดเดียวครับเพื่อนๆสามารถนำไปทำกินหรือทำขายได้เลยครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบง่ายๆมาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้อยู่เรื่อยๆครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับเพื่อนๆ เชฟไก่ดูดนิ้วครับ